สวัสดีค่ะ วันนี้หนูจะมาเล่าเรื่องเกี่ยวกับประวัติศาสตร์ของพระราชวังจันทร์ค่ะ จังหวัดพิษณุโลกนะคะ นอกจากจะเป็นเมืองที่มีที่เที่ยวธรรมชาติสวยๆแล้ว ก็ยังมีที่เที่ยวประวัติศาสตร์ที่สำคัญอีกด้วย สถานที่แห่งนั้นมีชื่อว่าพระราชวังจันทร์ค่ะ ถือได้ว่าที่นี่เป็นแหล่งโบราณสถานเลยก็ว่าได้ค่ะ ที่สำคัญคือเกี่ยวข้องกับพระนเรศวรด้วยค่ะ มาเรียนรู้ประวัติศาสตร์ของที่นี่ไปพร้อมๆกันดีกว่าค่ะ พระราชวังจันทร์ เป็นพระราชวังโบราณที่ตั้งอยู่ริมแม่น้ำน่านฝั่งตะวันตก ในตำบลบ้านคลอง อำเภอเมือง จังหวัดพิษณุโลกค่ะ ซึ่งที่นี่เป็นสถานที่เสด็จพระราชสมภพของสมเด็จพระนเรศวรมหาราชค่ะ และเป็นที่ประทับของพระองค์ เมื่อทรงดำรงตำแหน่งอุปราชนั่นเองค่ะ ในตอนนั้นเมืองพิษณุโลกยังมีฐานะเป็นเมืองด่านหน้าสำคัญของกรุงศรีอยุธยาอีกด้วยค่ะ โดยสถานที่แห่งนี้กรมศิลปากรได้ขึ้นทะเบียนให้เป็นโบราณสถาน พร้อมทั้งประกาศขอบเขตที่ดินโบราณสถาน ตั้งแต่ปีพ.ศ. 2537 แล้วค่ะ ส่วนสถานที่ท่องเที่ยวสำคัญที่อยู่ในบริเวณพระราชวังจันทร์ ก็จะมีตั้งแต่ศูนย์ประวัติศาสตร์พระราชวังจันทร์ ที่เป็นอาคารไว้จัดแสดงเนื้อหาเกี่ยวกับพระราชวังจันทร์ เมืองพิษณุโลก และพระราชประวัติของสมเด็จพระนเรศวรมหาราชค่ะ เช่น บันทึกประวัติศาสตร์ 9 ศตวรรษ เมืองพิษณุโลก ศิลปกรรมและงานช่างหลวงพิษณุโลก แบบจำลองวัดสามสำคัญ สามวัด ในเขตพระราชวังจันทร์ เป็นต้นค่ะ ต่อมาคือ วัดวิหารทอง อยู่ทางทิศใต้ของพระราชวังจันทร์ จะเป็นเจดีย์ประธานที่มีรูปแบบเป็นพระปรางค์ในสมัยอยุธยาตอนต้นค่ะ ซึ่งปัจจุบันนั้นเหลือเพียงแค่ส่วนฐานเขียงและฐานบัวลูกฟักเท่านั้นค่ะ สันนิษฐานว่าเคยเป็นที่ประดิษฐานของพระอัฏฐารส ที่ปัจจุบันได้ประดิษฐานอยู่ภายใต้อุโบสถวัดพระเกศนั่นเองค่ะ ก็เลยได้มีการจำลองพระพุทธรูปขนาดเท่าองค์จริงมาประดิษฐานไว้ในวิหารดั้งเดิมค่ะ วัดนี้น่าจะมีอายุมาอย่างยาวนานราวๆพุทธศตวรรษที่ 20 ถึง 21 เลยทีเดียวค่ะ นอกจากนี้ก็ยังมีวัดศรีสุโข เจดีย์ประธานทรงระฆังและวัดโพธิ์ทอง ที่เหลือเพียงแค่ส่วนฐานเขียงอีกด้วยค่ะ เรียกได้ว่าเป็นแหล่งเรียนรู้ประวัติศาสตร์ที่สำคัญของพิษณุโลกเลยค่ะ และน่าจะเป็นสถานที่ท่องเที่ยวประวัติศาสตร์ที่ยังคงสวยงามอยู่มาก ได้มาย้อนรอยชมความงามของโบราณสถานแบบนี้ อยากรู้เลยนะคะว่าเมืองไทยเมื่อครั้งในอดีตนั้นจะสวยงามมากขนาดไหน